ทุกคนนะ ผมมาอยู่ในเกม กระจอกกระจอกอีกแล้วครับ เกมกระจอกครับ ผมจะมาเล่นมันครับ ผมมีของทุกอย่างที่ผมต้องการ ผมจะใช้เจ็ตแพ็กละกัน มาไปบินกันต่อไป ผมเคยชนะมาหลายรอบมาก หลายรอบมากเลยนะครับ ผมจะบินไปต่อนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดเยอะนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ผมจะพูดเยอะหน่อย วันนี้ผมจะพูดเยอะหน่อย ผมจะพูดเยอะมากเลย ไปต่อไปไปไปโอ้เล่นด่านที่มันเป็น คล้ายๆกับพวกออฟบี้อะไรพวกเนี้ย แต่ทุกอย่างมันฟรียังไงล่ะ ผมก็เลยชิลมาก ผมก็เลยเปิด แล้วผมก็ขุดดินลงไปต่อ มันลึกกว่าที่ผมคิดไว้ เกผมลงมาข้างล่างละ ก็จะกระโดดไป ก็บาแล้วครับ บินนี่แหละคนขี้เกียจ บินเอา พลังขั้นสุดยอด อัพ อัพให้หมดเลย อัพให้หมดเลย การพลังขั้นสุดยอด เราจะไม่เอาแรงเกิน เราเหลือแค่สองร้อยแปดสิบพอ S K S K R S N O R D G D O R S. ไม่เป็นไรเราไม่ต้องมีน้ำ ระบวกพลังคูณสอง ทิว เจอแค่นั้น โอ้โหความเร็วเป็นของพระเจ้าเว้ย หมายจะกินน้ำไปแต่ก็เร็วเหมือนเดิมนั่นแหละ เร็วจัดด้วยโอ้โหไม่โคตรเร็ว หืมเร็วเกินไปละ เร็วเกินพระเจ้าตอนเนี้ย ทะลุประตูเลย เธอเป็นผีไม่น่าหรอกวะทะลุประตูได้ด้วยโอ้ โหเราเราเร็วเกิน แม่งชนบันไดล้มเลย แม่งเร็วเกิน ความเร็วลงให้มัน อ๋อ บูทความเร็วไป <laughs> แม่งโคตรสูงเลย เอสเกสเกต ตรงนั้นคือโรงอาหารเหรอ ตอนนี้ผมเร็วเท่าคนปกติแล้ว แม่งเลยมึงเร็วเกินไป ไม่น่าเปิดพลังเลย เปิดพลังปั๊บคอมันไรเกิดขึ้น ให้วางบันไดอย่างนั้นแล้วให้ตรง โอเค แปลว่าเราต้องวางตรงนี้ ขึ้นไปค่อยๆขึ้นไป เอีเหี้ยบันไดเอ้ย นี่ตรง เออ ขึ้นได้ บางทีเราอาจจะใช้พลังไลท์คิก กูบินไปเลยกัน Go เอสเกสเกตอาร์เอช เอ็น โอ ดี โอ ดี โก ดี วาทาเอสเกสเกตอาร์เอช เอ็น โอ ดี โก ดี วาทาเอสเกสเกตอาร์เอช แค่นี้เอง จิบนะ ดูขึ้นมาเกือบถึงละ อืม ชิวๆอ่ะ ไป ลงข้างล่างอีก ตกลงมาข้างล่างอีกแล้วโอ้ เสียเวลาปีนโอ้โหปืนยากซะด้วย อาสิกาโบโซ ชิเอก มา ชิบุลาเอลากาดิโยชินกา ผมเลยคงจะ คิดอย่างนั้นเหรอ อืมแต่ความเดียวที่โหดเกินไป มันจะตึงเกินไปไหมเนี่ย โอ้แรงดึงดูดเอาไม่อยู่ ไม่ได้ต้านทานกูได้ โอ้โหแม่งจะไม่มีเหี้ยอะไรต้านทานกูได้แล้วเนี่ย อืม แม่งเร็วชิบหาย โอ้ยมึงเดินเร็วเกินไป เดินเร็วเกิน กระโดดขึ้นไป เออโอ้โห S K S K R H N O D R D G O R K S K ผลจากการใช้เจ็ตแพ็ค ก็แบบ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ แต่เมื่อก่อนเลเซอร์เคยเป็นแบบนี้จำได้ จำได้เลยตอนนั้น ตอนเก่าเก่า แต่ตอนนี้มันอัปเดตใหม่ไง อู้กูวิ่งไปเลย ไหนบ้า มานี่ ยิงชิวๆ ชิวๆอะ เบส อืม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 อาชิกาโต ดื่มน้ำดีกว่า เร็วมาก หายตัวไปแล้ว เออกูจะต้องแล้ว ไม่โจดีนะเพื่อนเฮีย ผมชนะแล้ว Yes ผมทำได้ ผมทำมันได้